มาจวดกันอีกแล้วครับคุณลูกค้าวันนี้ผมจะพามาดู Nissan Almera 1.0 ตัว Turbo นะครับนี่ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟ Full LED และก็มีเส้นของ Daytime Running Light นะครับคุณลูกค้าจะเป็นไฟแบบเปิดตอนกลางวันก็ได้จะเป็นกลางคืนก็ดีนะครับคุณลูกค้าส่วนไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟ LED สวยงามให้เช่นกันนะครับผมนี่กระจังหน้าจะเป็นแบบกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับคุณลูกค้าแล้วก็จะเป็นสีดำแบบลมควันนะครับแล้วก็จะตัดเส้นเดดไลน์สีแดงเข้ากับตัวรถสีดำได้อย่างลงตัวนะครับคุณลูกค้าส่วนสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันจะเป็นของ Drive 68 นะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าชุดแต่งของค่ายนี้สวยงามแล้วก็เข้ากับตัวรถได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับผมส่วนล้อนี่จะเป็นล้อจากศูนย์นิสสันแท้นะครับคุณลูกค้าเป็นล้อขอบ 15 นะครับผมส่วนคุณลูกค้าคนไหนที่อยากได้แบบล้อแต่งอ่ะขับเดิมๆขอเดินจะดีกว่าทักมาเลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะจัดล้อสวยๆยางปีใหม่ให้นะครับผมส่วนซุ้มล้อด้านในนี่จะบอกก็ไม่ได้นะครับว่ามันยังใหม่อยู่แต่สภาพนี่ มันก็ยังดีนะครับคุณลูกค้าก็จะเสื่อมสภาพตามกาลเวลาเนาะแต่ ผมการันตีเลยว่ามันยังสวยงามและยังดีอยู่นะครับคุณลูกค้าส่วนกระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกหูดำนะครับคุณลูกค้าแล้วก็จะมีเส้นเดดไลน์เป็นสีแดงแล้วก็จะมีไฟ LED ไฟเลี้ยวของกระจกข้างซ้ายขวานะครับคุณลูกค้าสวยงามมากๆนะครับนี่ด้านข้างก็จะมีชุดแต่งของได68รอบคันนะครับคุณลูกค้าส่วนล้อหลังก็จะเป็นล้อขอบ 15 เช่นกันนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับคุณลูกค้านี่ซุ้มหลังเนาะไม่เคยแกะไม่เคยงัดไม่เคยชนไม่เคยเปลี่ยนนะครับคุณลูกค้าแต่จะมีการซ่อมบำรุงรักษาแล้วก็ดูเช็คอาการตามสภาพตามกาลเวลาของรถนะครับคุณลูกค้า นี่ข้างหลังก็สวยงามโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ Nissan Almera นะครับคุณลูกค้าเขาออกแบบมาได้อย่างลงตัวแล้วก็เข้ากับตัวรถมากๆนะครับส่วนไฟท้ายนี่ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับคุณลูกค้าเป็น Signature Light นะครับคุณลูกค้าเป็นไฟแบบ3ดวงเนาะสวยๆงามไปเลยนะครับนี่ส่วนท่อเข้ากับชุดแต่งได้อย่างลงตัวนะครับคุณลูกค้า นี่ก็จะเป็นช่องแล้วก็มีเส้นเดดไลน์สีแดงสเกิร์ตสวยๆนะนี่สัญลักษณ์ VL Turbo ครับคุณลูกค้าผมเคยขับมาแล้วผมบอกเลยว่ารถคันนี้แรงจี๊ดจ๊าดหลังติดเบาะดีจริงๆครับคุณลูกค้า นี่อันนี้ก็จะเป็นเส้นเดดไลน์เส้นแบบปีกหลังนิดๆเนาะสปอยเลอร์หลังนิดๆนะครับคุณลูกค้านี่เส้นสีแดงตัดกับตัวรถสีดำได้อย่างลงตัวมากๆนะครับคุณลูกค้าส่วนด้านข้างของรถนี่มองมุมไหนมันก็มีเสน่ห์เหลือเกินนะครับคุณลูกค้าสำหรับเจ้า Nissan Almera สีดำ VL Turbo คันนี้นะครับผมปี 2020 นะรถคันนี้สภาพใหม่ๆสวยๆนะครับคุณลูกค้าส่วนภายในนี่ผมบอกเลยว่า ออปชั่นของแต่งมีมาให้มากนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ดีไซน์ออกแบบได้อย่างลงตัวและสวยงามมากๆนะครับผมพวงมาลัยนะครับคุณลูกค้าจะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าเนาะหรือจะพูดง่ายๆก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับคุณลูกค้าก็จะมีแต่ปิ้นๆเนาะนี่แต่ก็จะแบบสวยงามนะครับคุณลูกค้าแล้วก็พวงมาลัยนี่ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังคุณภาพดีนะครับส่วนปุ่มนี้ก็จะให้มาเยอะมากมายนะครับคุณลูกค้าก็จะมีประมาณ 7-8 ปุ่มเนาะสำหรับคันนี้นะครับคุณลูกค้าเพิ่มเสียงลดเสียง หรือเปลี่ยนเพลงรับส่งรับสายก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับที่พวงมาลัยพวงเดียวเนาะส่วนหน้าปัด บอก พวกความเร็วรถบอกรอบรถนะครับคุณลูกค้าก็จะเป็นแบบกึ่งดิจิตอลแล้วก็กึ่งแบบ ปกติเนาะเป็นเข้มปกตินะครับคุณลูกค้ายังไม่ได้เป็นแบบแมนนวลนะครับคุณลูกค้า นี่ส่วนคอนโซลหน้านะครับคุณลูกค้าก็ยังดูใหม่ยังดูสีดำสดใสสวยงามนะครับคุณลูกค้าเพราะว่ารถของเรานี่การันตีนะครับว่ารถยังสภาพใหม่สวยงามไม่มีตากแดดนานไม่มีแบบแตกลายงานนะครับคุณลูกค้าสำหรับคอนโซลข้างหน้าเนาะส่วนนี้ช่องเก็บของฝั่งที่นั่งด้านซ้ายเนาะก็จะให้มาแบบใหญ่กว้างขวางครับคุณลูกค้าสามารถเก็บของได้เยอะนะครับเก็บอกเอกสารของรถนี่ก็สามารถเก็บได้เช่นกันนะครับคุณลูกค้าส่วนช่องแอร์นี่ก็จะเป็นวงกลมแล้วก็จะสามารถปรับได้ประมาณ360องศานะครับคุณลูกค้าคือแบบปรับได้ทุกทิศทุกทางนะครับคุณลูกค้าแบบเย็นกันทั่วรถกันไปเลยนะครับคุณลูกค้าส่วนประตูคอนโซลประตูนี่ก็จะสวยงามออกแบบตัดกันได้อย่างลงตัวนะครับส่วนที่บังแดดหรือเป็นที่กระจกส่องเนาะก็จะมีกระจกบานเล็กนี่สวยงามนะคุณลูกค้าใสปิ้งนะครับกระจกนี่ส่วนตรงนี้ก็จะมีไฟเปิดในรถเนาะก็จะแยกได้นะครับคุณลูกค้าว่าจะเปิดฝั่งด้านคนขับก็ได้หรือจะเปิดฝั่งทางคนซ้อนก็ได้นะครับคุณลูกค้าซ้ายขวานะครับสามารถเลือกได้นะหรือจะเปิดทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นที่บังแดดหรือที่แบบ กันแดดพูดง่ายๆนะครับคุณลูกค้านี่ก็จะมีกระจกเงาสวยงามวิบวับปิ้งปังให้นะครับคุณลูกค้าใหม่ๆนะครับคุณลูกค้า ส่วนหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอระบบทัชสกรีนนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android หรือจะเชื่อมต่อฟัง YouTube หรือเชื่อมต่อบลูทูธก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมหน้าจอนี้ก็จะให้มาหลายปุ่มเมนูรับสายจะเป็น Audio เปิดวิทยุนะครับคุณลูกค้าตอนนี้ผมก็เปิดโหมดวิทยุอยู่เนาะส่วนนี้ก็จะมีปุ่มให้หลายปุ่มแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบปรับออโต้นะครับคุณลูกค้าแบบจะปรับออโต้ก็ได้หรือจะไม่ออโต้ก็ได้นะครับคุณลูกค้าก็จะมีปุ่มไล่ฝ้าไล่หมอกแล้วก็ปุ่มความเย็นของแอร์นะครับจะเป็นแอร์ก็ได้เป็นพัดลมก็ได้นะครับคุณลูกค้า ส่วนตรงกลางนี่ก็จะมีที่ปุ่มสตาร์ทนะครับคุณลูกค้านี่ก็ให้อยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับส่วนตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตนะครับคุณลูกค้าประมาณ3รูนะครับคุณลูกค้าแบบโอ้โหเสียบกันสนั่นหวั่นไหวเลยครับผมส่วนตรงกลางก็จะมีช่องเก็บของไว้ใส่เศษเหรียญเล็กๆน้อยๆเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับคุณลูกค้าขับสบายเนาะขับในเมืองในป่าเนี่ยก็ขับได้เช่นกันนะครับคุณลูกค้าขับง่ายขับสบายครับเพราะเกียร์ออโต้นะครับคุณลูกค้าส่วนเบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านั่งนุ่มนิ่มสบายก้นมากๆนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าจะนั่งทางใกล้ทางไกลก็สะดวกสบายเช่นกันนะครับคุณลูกค้าส่วน ที่เก็บของตรงกลางเนาะก็นี่ก็จะให้ช่องมาขนาดใหญ่นะขนาดใหญ่พอสมควรอยู่นะครับคุณลูกค้าแล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยเนาะส่วนเกียร์เบรกมือนี่ก็ยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะครับคุณลูกค้าดึงกดปุ่มแล้วก็ดึงขึ้นปั้งนะครับคุณลูกค้ารถก็จะหยุดเอียกให้เลยนะครับผม มาดู คอนโซลประตูฝั่งด้านคนขับนะครับคุณลูกค้านี่ก็จะมาให้แบบปุ่มกระจกปรับไฟฟ้าได้นะครับคุณลูกค้าคันนี้แบบพับกระจกไฟฟ้าก็ได้นะครับก็จะมีแบบทั่วไปเนาะเปิดกระจก4ด้านแล้วก็ล็อกกระจกนะครับคุณลูกค้า นี่คอนโซลกลางสวยมากๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูเบาะข้างหลังนะครับคุณลูกค้าเพราะ Nissan Almera นี่ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับคุณลูกค้าที่ให้ความกว้างขวางของรถได้มาอย่างลงตัวแล้วก็ สมกับรถขนาดนี้เนาะเพราะว่ารถขนาดใหญ่แล้วก็นั่งสบายนะครับคุณลูกค้าจะนั่ง3คนก็ได้4คนก็ได้นะครับคุณลูกค้าแต่ถ้านั่ง3คนนี่ผมว่าจะนั่งแบบเหมาะเนาะกำลังดีนะครับคุณลูกค้าไม่เบียดกันจนเกินไปไม่แออัดกันจนเกินไปนะครับคุณลูกค้ากำลังดีนะครับนี่ส่วนที่เก็บของด้านหลังมาผมเปิดให้ดูจวดนี่นะครับคุณลูกค้าที่เก็บของด้านหลังผมบอกเลยว่าให้มาอย่างกว้างขวางแล้วก็ให้พื้นที่มาอย่างเยอะมากๆนะครับคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าแบบ อยากใส่ของได้มากกว่านี้มันสามารถพับเบาะได้นะครับคุณลูกค้าแต่เสียดายผมไม่ได้พับเนาะเพราะเวลามันมีน้อยนะครับคุณลูกค้ามีข้างหลังเนาะสภาพก็ยังสวยงามนะครับคุณลูกค้าพ่งผ้าอะไรนี่เบาะเบื่อข้างหลังนี่ยังอยู่ในสภาพสวยงามนะครับคุณลูกค้านี่กว้างขวางนะภาพกะด้วยสายตาประมาณ เกือบ100 เซนติเมตรอ่ะเพราะผมเข้าไปนอนก็ขดตัวนิดหน่อยก็สามารถนอนได้นะครับคุณลูกค้าสำหรับข้างหลังเนาะตรงนี้ก็ยังสวยงามนะครับคุณลูกค้าไม่มีการชนไม่มีการงัดไม่มีการแกะฝากระโปรงท้ายหลังออกนะครับคุณลูกค้ายังอยู่ที่สภาพสวยงามและสมบูรณ์นะครับคุณลูกค้านี่ส่วนตรงนี้ลืมบอกจะมีกล้องข้างหลังให้นะครับคุณลูกค้าเป็นกล้องมองด้านหลังเนาะเวลาถอยหลังแบบ จะไม่ต้องแบบงวกซ้ายงวกขวานะครับคุณลูกค้าเราจะได้แบบมองผ่านกล้องได้โดยอัตโนมัตินะครับคุณลูกค้าส่วนห้องเครื่องผมบอกเลยว่าห้องเครื่องคันนี้ขุมกำลังเนี่ย สุดๆไปเลยครับคุณลูกค้าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ เป็นเครื่องดอชนะครับคุณลูกค้าขนาด 1.0 ลิตร 999 ซีซีนะครับคุณลูกค้าเป็นพ่วงด้วยเทอร์โบนะครับคุณลูกค้าโอ้โห 999 ซีซีมีเทอร์โบด้วยกระบอกสูบคูณระยะช่วงชักนี่อยู่ที่ 72.2 คูณ 81.3 มิลลิเมตรนะครับคุณลูกค้าอัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 9.5 ส่วน 1 พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 100 แรงม้านะครับคุณลูกค้า 100 แรงม้าที่ 5,000 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 152 นิวตันเมตรที่ 2,400 4,000 รอบต่อนาทีนะครับผมโอ้โหจับคู่กับเกียร์ออโต้สุดยอดมากๆนะครับคันนี้ ขับเคลื่อนล้อหน้ารองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง E20 นะครับคุณลูกค้าความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 35 ลิตรนะครับผมนี่คุณลูกค้าดูได้นะฝากระโปรงเรายังสวยยังใหม่สภาพนี่มาจากศูนย์ยังไงทุกวันนี้ยังเหมือนเดิมครับคุณลูกค้าดูเม็ดองเม็ดอาร์ตน็อตทุกจุดเนาะยังแบบยังอยู่ที่เดิมนะไม่ได้งัดแกะเกาออกไปไหนนะครับคุณลูกค้าเพราะว่ารถของเราการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้ย้อมแมวกับไม้นะครับคุณลูก
นี้มาจวดกันอีกแล้วนะครับคุณลูกค้าผมจะพามาดู Nissan Almera 1.0 VL ตัว Turbo นะคุณลูกค้าราคาหน้าป้ายตอนนี้อยู่ที่ 600,000 กว่าบาทแต่ถ้าคุณลูกค้ามีแบงค์10นะครับสามารถนำเป็นส่วนลด 100,000 บาทรถคันนี้จะเหลือราคาเป็นแค่ 500,000 กว่าบาทครับคุณลูกค้าโคตรถูกครับผมราคาผ่อนอยู่ที่ 7-8 พันตลอดสัญญาครับได้ Almera แบบนี้สวยๆไปเลยนะครับคุณลูกค้าจะมาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆนะครับคุณลูกค้าแล้วก็จะมาพร้อมกับ ไฟหน้า Daytime Running Light เนาะแล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ LED โฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับคุณลูกค้ากระจังหน้านี่ผมบอกไว้เลยว่าจัดทรงรอบคันมาให้แล้วนะครับคุณลูกค้าชุดแต่งนี้จะเป็นชุดแต่งของ Drive 68 นะครับคุณลูกค้าล้อแม็กนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยจากโรงงานขอบ 15 นะครับผมส่วนกระจกนี่ก็จะมีไฟ LED ไฟเลี้ยวมองข้างมาให้เช่นกันนะครับนี่มาดูข้างในกันเลยครับคุณลูกค้า ข้างในก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีหลายปุ่มนะครับคุณลูกค้า 6 7 8 ปุ่มมากดจนตาลายเลยนะครับส่วนหน้าจอจะเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด 10 นิ้วนะครับคุณลูกค้าผมบอกได้เลยว่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android หรือจะเชื่อมต่อบลูทูธฟัง YouTube นี่สบายนะครับคุณลูกค้าส่วนคอนโซลกลางมี2 two-tone 2 สีนะครับคุณลูกค้าแล้วก็เบาะนี่ผมบอกเลยว่าทำมาจากเบาะผ้าคุณภาพดีเนาะ2สี 3 สี two-tone เช่นกันครับคุณลูกค้าส่วนข้างหลังนั่งสบายเนาะตามสไตล์ Nissan Almera นะครับคุณลูกค้าคันนี้จะเป็นเบาะธรรมดาอยู่นะยังไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจ Nissan Almera 1.0 VL Turbo คันนี้นะครับสามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับขนุนสามเหลี่ยมออโต้ไอ้ยะ